มิลินเอื้อยสวยบ่
ใช่มันจะแตกนี้ลูก
สวย
มันจะแตกแบบนี้
อยากแต่งคือเอื้อยบ่
บ่
ว้าย หาเว้า
กินได้ไหม หันมาสิ หันมา
ฮะ
อือหือตาโล
เอื้อยอายออกเพลงหยังเกาะ เพลงอีหยังเกาะ
บ่หู
เอ้า เอื้อยอายมาถ่าย MV เพลงหยัง ใจ
เพลงอะไร
เห็นปะ เพลงอะไร เห็นไหมเอื้อยอายถาม
ใจอะไร
ใจอะไร
เกาะอะไร บนเกาะอะไร ใจสองบนเกาะ เกาะ
เคาะ
เอ้า
เกาะ
อาย
เกาะ
อายอายแกดู มาถ่ายรูปกับยายสิ
ยายไม่เคยหนาว
โอ้ย
มี10เครื่องเก่ามา10เครื่องไม่ใช่
ฉันนี่เป็นคนตอบแชทให้เธอ ป้าป๋า ขึ้นฉาก หยุด โตดี